สมบัติเจ้าเงาะป่ามาใหม่ครับขึ้นมีความหมายหน้าที่กับพระเอกหนุ่มต้นวิมลชัย เปิดมาสายท่านเกี่ยวไหลเฮือลมตะฟังเกี่ยวเฮือลอยขวงยันแต่ตาไก่ปีในเฮือลมเกิดว่าง เงาะป่ามาใหม่ ฉากนี้สมบัติการแสดงโดยพระเอกต้นวิมลชัย
ริมเนอริมน้ำวิวงามงามเมื่อยามรักหวาน วันนี้พี่แกงเลิงจานทรมานหัวใจแท้นอ นัดอายมาคอยแต่น้องก็ควงเขามาเสียก่อนสวีทกันหวานมันวีวอบอกแค่เลยหนอ สายตา คนรอ ออกมาแล้ว ละบอ สงสาร แน่บอ น้อง สายตาที่เลี้ยวมอง ยามเห็นน้อง นั่งควง สาย ละเป็นดิน แกงบ่สดใส เจ็บในอกข้างซ้ายเห็นแฟนอายเบียดไหลเขา และเจอจางจาง เห็นเขานั่งกอดเจ้าไอ้กอดเขาโอ้น้ำตาไหล ละแกงเลิงจานสังหารใจ เจ้าเปลี่ยนไป น้ำเขา จอย
พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าสายแท่นคอนบุญแปลงลงเกิดแม่นบายูฝากฝ่าบุญกับคลองใส่กัน ความศรัทธาซาโด นิทานเรื่องสังท่องงอป่าดำเนินหน้าไปจะได้แน่เชิญพ่อแม่พี่น้องติดตามเรื่องต่อนิทาน
ลมบอยบอยสะอ่อนวันละวัน สิ่งเขาเคยเป็นสิ่งเคยกันสองแต่วันนี้ละพี่มีเขามาปนน้ำตาไหล เห็นเขากอดกัน ควงสายกันแต่วันนี้เราไกลตา หมดตา ทาในสายตาเจ้านั้นแก่งเดินจางนะบอกเคยพลาดสักวันแต่ทำไมแม้น้ำใจต่อกัน ปฏิสัมพันธ์ต่าง สา รับครับ ขอบคุณครับ มองริมน้ำตะแกงเดินตาได้ทางน้ำก็ไงมองริมน้ำตะแกงเดินตาได้ทางน้ำก็ไงไอ้คนเจ้าบอกกับพี่แก่งเดินความเขาเก่งกันไว้พี่มาก่อนหมอต้องร้องอยู่แล้วคือไอ้คนไทยกับผู้ชายพ่อหูอยู่บ่บอกกับหูว่าโตเจ้าหาเขาไอ้คำเจ้าอยู่แก่งเดินจานได้สาบานต่อกันบ่น้องคนใจหมอได้มาร้อยแม่เจ้าที่แห่งใจขอไอ้ทักแน่หักผากะแก่คนแก่แน่นอน เขาควงกันดูตะวันตก ไอ้น้ำเอิญดินแจ้งให้จบจากการจากลุกทางตายหลงยางสายตาโตเขากินเนื้อบางคำแต่รอแรงลาคนใจ แก่งเดินจานเข้ามาเดินไกล ยิ้มเศร้าสดใสเปิดใจให้มาดูคืนเห็นภาพบาดตาบ่ต้องบอกลาก็รู้ว่าสุดท้ายไอ้มานั่งยืนห่างกายก็ได้น้อง วันเดินนางข้างเคียงกันวันเดินนางข้างเคียงใจข้างใจหมอโตเจ้าเดินแต่งเรื่องกันบ่เด้อตำจี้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 ก็เทลูกปีลูกปีกันลูกพันแขนขาสั่นใจไอ้ออกแรงเดือแห้งแพงสัญญาหักไปแกงเงินจานบอลไทยสาบานไว้ พวกเขามา สังหารใจ แท่นอ นอง ขอบคุณครับ โอ้ยจะเป็นตั้งเวลาไว้โดน ขอบคุณหลายๆครับ ขี่เลยจ้าขี่เลยขี่เลย
เป็นเจ้าคุณหนุนคำชี้มาโบราณหลวงแต่หักหกกระทรวงพระสำหรับปากพรอาวรเจ้าพ่อแม่เยี่ยม เป็นกำลังใจกับเงาะป่าบาใบในฉากนี้พี่น้อง
ขอบคุณจ้า ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับ เอามูเจ้าไทยลูกว่าเป็นก็ให้ข่อยไทยให้
แน่แน่อย่ามาเพิ่นอย่ามาเพิ่น
จักเดียว มีโทรศัพท์เป็นไงให้ข่อยไทยให้เจ้าไทยว่าเป็นที่สะเด็ดเลยเอา
เงาะคือเว้าได้เงาะเป็นไปบ่แม่นบ่
แบบเว้าให้เพิ่นเว้าให้เพิ่นหูเรื่องได้ไหมเนาะ เออเอาธรรมดาละพระเอกออกข้าวตัวเนาะ
เอาสอบบ่เงาะ แตกตื่น
โอ้โทรศัพท์คือกดยากแท้ล่ะ ขอบคุณครับ ขอเวลาสัก2 ชั่วโมงเลยเด้อ
นี่
อ้าว
เอามือเนี่ยมือเนี่ยกูรับเป็นบอเดอร์ อันนี้ได้เงินไป
โอ้นี่ล่ะ นี่ล่ะเขาเอิ้นคนเบิ่งหมอลำเป็นเนาะ เออ สาธุผู้ใดเอาเงินมาให้ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้
แน่ผู้ว่าให้ได้สั่น
อ ผู้บ่ให้ก็นั่งอยู่หันล่ะครับผู้ใดให้มันถือสุยๆปัดปัดเปียดเปียดอยู่หันล่ะ ผู้ใดเอามาให้ก็เศร้าเจ็บเศร้าปวดเศร้าปวดขาปวดเข่าเด้อ
แน่ผู้ว่าให้ได้สั่น
ผู้บ่ให้ก็นั่งปวดอยู่หันล่ะ ใส่ล่ะ
โอ้บ้านนี้เพิ่นละมักของแปลกเนาะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยเนาะ เอาสั่นเอาเขาคิวมาไทยมาเลี้ยวซะเด้อ
แม่มึงสิบ่ดังก็อุ๋งอิ๋งสติเงาะ
ขอบคุณครับ
เอ๊ะ โอ้สูสีแล้วเด้อ
ขอบคุณครับ
มาถ่ายรูปแล้วกำลังมาเลย
จะให้คอยกินเหล้าแต่ผู้หญิงกินเหล้ามันบ่ดี
มันเป็นยัง
มันเหม็น
แน่ ใส่ใจละ
ให้ล่ำกัน
เออ
มาหาว่าอย่างนี้
บ่มีหม่องใส่ก็ใส่นี่ละ เอาว่าหันก็เป็นตาเดาใส่เดี๋ยวว่าหัน อาจารย์สามชาติจะบาทมันกันนะ ฮะฮะมา เฮ้ยมาอยู่แต่คนอยู่แต่มือของ เออ พอแล้วไป ไปเดาสำนีก็มีแห้งแล้วล่ะ เอ้า คือเบิ่งคักแต่ไม่ไง เบิ่งหมองได้เบิ่งหน้าข้างล่างหน้าข้างบน แม่นเบิดได้นี่บ่แม่นผ่าได้นี่
เฮ้ยมาอ่านไปมันจะนอ
ลาสั่งท้องเอาในราง งอตัวดำนั่นคือทาน โอ้ยนี่หนึ่งถ้าบอกกวนข่อยหลายข่อยลืมการล่ำ มาอาศัยไทยหมู่บ้าน เลี้ยงควายให้เพิ่นว่าดี ลาตกมาในมือนี้ มือนี้ก็ยังว่ามือนี้ ก็คือเก่าละวันเดิม ได้เวลาสิพานัดเล่นมวนยินน้ำเด็กหน่อย ตะเวนลอยสวยมาแล้วได้เวลาพากันมวน หมู่เด็กน้อยแล่นมาสวนดอกไม้แดงเด้อมักแท้ โอ้ยเห็นแล้ว มวนซื่นใจ ว่าใน โอ้โอ้ โอ้เย ลงจังสี่มันจัง ที่ เขาเองก็คือเงาะเด้อ บ่แม่นเงาะแดงเด้อเงาะดำเด้อนี่ ผู้ใดมาล่ะ มาผู้งามแท้ ขอบคุณหลายๆเด้อ
บ่แม่นแม่บักน้ำโชค ไม้ไว้ไม้ไว้ถ้าได้เป็นแม่บักน้ำโชค
โอ้ยเนาะ แม่เอ้ย บอกเงาะนี่ บอกเงาะจะมาบ่รอแต่มันรอแต่นี่ เดี๋ยวว่าเบิ่งเหลี่ยมยากยากผลแต่ว่ามันอยู่ข้างในผลเหลี่ยม ย่านคนเห็นซะเด้นี่ ก็เลยเอาลูกเงาะมาใส่ หนีมาจากพูนตะทำน้ำนั่นอยากมาอยู่น้ำดอกย่านมันกิน มาอยู่น้ำเด็กหน่อยสมในไปหน้าไปละ เป็นบ้าใบแบะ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 ผู้ใดบอกน้ำก็บ้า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  ตุมือตะเวนไปเห็นเด็กหน่อยเรียกว่ามันมาโอ้ยมันนี่คือมาซาแต่ว่า ไม่หิวเข่าได้เลยนี่
มา
ถามมันอยู่นี่ละอยู่ใต้หัวไม้นี่ละ
แถวนี้มีคนผู้หญิงชื่อเรียมอยู่บ้างหรือเปล่า หากพบคุณช่วยบอกข่าวว่าแหลมมารับน้องกลับอุดร เตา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  เจ๊ โอ้ย เจ๊ แลนแม่ ไม่อย่างกูบ่อยาก โอ้ยเจ้าที่เจ้าฐานเลย อย่ามาวนมาเวียนลูกหลานเถอะเด้อลูกหลานบ่ได้มาคมมาง่ายอหย่างดอกอย่าถือโทษโกรธเคียงเด้อก็ได้
เออ
ห่วย
เออ
โอ้
เฮ้ยเขา
ว่าแม่นไผหากินซี่กิน
เออ
มา
เออ
หาแนวกินไปถ้ากินบ่ฮ้อแต่เข่าเด้
เอาเลยเหรอบอกว่า
บ่ได้หาปลาติ บ่มี
ส่งยังแบดแซดยังบอยมืออื่นนี้ข่อยสิไปเต้างอยเว้ย
ฝากกันละ เอาฝาก
ทั้งหมดแถวตรง แถวตรง อย่าขยับกระดิก ตามราชโองการของพ่อพญาสามน เรา เป็นเสลามาตย์ฝ่ายขวาขององค์พ่ พญาสามนได้ทำการออกตีข้องนอกเป้าหาชายหนุ่มชายฉกรรจ์ เข้าไปให้พระธิดาทั้งเจ็ดพระได้เรียกคู่สิเกิดพิธีสยุมพรขึ้นครั้งยิ่งใหญ่ เอ๋ หุยเป็นหยังไส้อยู่จะมายืนอยู่นี่วะ
ไป ใส่อิวแมงที่ ว่ามันใส่อิว
แม่หยัง
มาทำกับหยัง
เจ้าจะบอกนะว่าเจ้าเป็นเด็กน้อยเลี้ยงควาย
อันนี้โมเมนต์เด็กน้อยเลี้ยงไฟ
แม่หยัง
ผู้เฒ่าเลี้ยงไฟ พวกนั้นเขาแม่นเด็กน้อยผู้หอนหาแมงที
ด่าหอดหอย นี่ ท่านนี่เป็นชายหนุ่มชายฉกรรจ์หมอนี่
ใส่ละสิ
เรานี่เป็นเสนาอามาตย์จากเมืองของพ่อพญาสามน
ไป อันไหนเนาะเพคะ
เมื่อนี้เรามาตีของนอกเป้าหาชายหนุ่มชายฉกรรจ์ร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมืองเข้าไปในเมืองในวังให้พระธิดาตะเกียบได้เรียกเนี่ยครูเข้าใจไหม
ธิดาทั้งเจ็ด
เออ
เป็นธิดาของไผ่ละเหรอ
ของพญาสามน
ของพญาสาธิเลีย
สามน
สามน
เออ
สากลม
สากลม
เออ มนเนาะ
ไปได้
วางไหนทางเขา
เอาไปเบิ้ลชุ่มดูนี่
ไปบ่ได้เลยพอพวกผมยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลย
ฮะ
พวกผมต้องเลี้ยงกล้วย นี่
อันนี้กันเป็นคนตีนี่
นั่นนั่นนั่น
อันมันมีหำบ่แบบนี้
เดี๋ยวว่ามัน
อะไร
มา มา เฮ้ย นั่น ห้องรองเปล่า ไอ้เศร้าร้อยเอ็ดไปหัวเมืองหอดศรีสะเกษพุละ ธิดาของพญาสามนเพิ่นสิเรียกกูเคย
เออ
ไอ้น้ำมูว่า
มันฟังหูเรื่องบ่ล่ะพ่อ เออนี่ไง
นี่อย่างนั้นน่ะ เออ
ไปบ่ มันก็บ่ไปล่ะ เอาไงวะ เอาหูด่าให้กูน่ะ
มันบอกไปมันบอกไปมันบอก
มันบ่ไป
เฮ็ดจังไดล่ะมันจังสิไป
มันมักดอกไม้แดง
มันมักดอกไม้แดง
อุ้ย พ่อคันว่ามันมักดอกไม้แดงผมเห็นอยู่ผมเก็บมาพร้อม ผมเก็บมาอยู่ นี่
ไปบ่
เอาละเอา ได้แล้วได้แล้ เอาไปไหนวะ
เอาให้มันเอาให้มัน เอาให้มัน
เอามานี้เอาดอกไม้แดงมานี้ เนี่ย
ให้มันให้มัน
ดอกไม้แดงอยู่น้ำเราข้าเจ้าอยากได้ดอกไม้แดงตามเราเข้าไปในบ้าน โอเคปะโอเคไปเลย
ไป
มา
ไปถามไป เตยก่อน เออ
เอางอเตะก่อน
ไม่ก็ล่ะ ละแสบหัวใจ ปานไฟ จี อายยืนถึงเวที บ่เห็นเจ้า ตกใจวาม อยู่ใส่นอสาวฟังลำ
อยู่ทางหน้าห้าง
อยู่ใส่อยู่ใส่สาวฟังลำอยู่ใส่ ขอเสียงนะเด้อ อย่ามาพี่อย่ามาพี่ อยู่ใส่นอสาวฟังลำคนเคยหัว นอยุ่มยามตาหวาน ขามส่งพี่ชาย หน้าเวทีบ่นัดไว้ นัดไว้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 เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ หน้าเวทีบ่นัดไว้เห็นแต่แม่มา กับหลาน สาวหางเครื่องมารายงาน ว่าเจ้านี้ บอกคืน บ้าน
อยู่ใส่สาวพันร้อย
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ ขอให้รวยให้รวยปีใหม่สิฮอด ยกโคกลับมาร่วมงานบุญบ้านน้องพี่หวังพบคนดีหน้าเวทีเหมือนพี่ก่อนมาไอออกมาลำอยากย้ำคำเคยสัญญาผมรอดูแล้วรู้ว่าเจ้าคงบ่มา ฟัง ลำ มีไปคำไปทำกันแต่จักไม้หน่อยบ่เก่ามีไปคำไปทำกันแต่จักไม้หน่อยบ่เก่าเสียงลมหนาว ตาวันไปลงอยู่ใจ ทำไมเจ้าบ่มาฟังลำหรือไปใส่ชุดดำเที่ยวตามภาพเพื่อชีวิตพระเอกหมอลำสาวชุดดำเคยฟังคนเห็นแต่อยู่ในเพียงนี้ อายความคนงาม ออกหน้าเวทีคืนนี้ไม่มีอะไร เต้นไปลำไป แต่ในหัวใจระกำหัวใจไอ้คอคิดฮอดแต่สาวฟังลำให้น้อสิมาช่วยดามหัวใจหมอลำทางโต เห็นลมตองสายตาคอยฟังคำน้องหนุ่มสองนี้เห็นลมตองสายตาคอยฟังคำน้องหนุ่มสองนี้หน้าเวทีมีสาวคอยยิ้มแต่นักแต่งตัวนางลำเห็นคนงามไปหนุ่มหมอลำจากเบาหยอกแต่เจ้าผู้อยู่จอก็แฟนเพเพิ่นเห็นฝากคำไปหาสาวฟังลำคนเคยลำเด่นพระเอกหมอลำฝีมืออุ๋งอิ๋งสาวเสียงดีเคยฟังลำ ฟังคำพนำยังทำนองฟังคำพนำยังทำนองเป็นทำนองว่าที่รอดแฟนเก่าเพราะผู้สาวมาจากนานไปนำหน้าแดงมองหาคิดถึงเจ้าสาวลมรอยยิ้มกันขนาดคนแก่นน้องก็ลมไม่ได้ออกลำย้ำใดหัวใจก็ต่ำคิดฮอดสาวฟังลำผู้เคยซึ้ง
ยาวไปยาวไป ตามด้วยสายไฟสายเก